วันนี้นะครับเป็ดจะพาไปจังหวัดน่านนะครับโดยที่เราไม่ต้องผ่านจังหวัดแพร่นะครับโดยไปขึ้นเรือแพขนานยนต์นะครับที่อำเภอท่าปลานะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพื่อที่จะข้ามไปอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับต้องบอกเลยครับว่าแพครั้งนี้นะครับทีแรกเป็ดก็หวั่นใจนะเพราะว่าเป็ดจากรถไฟฟ้านะครับออร่า07เนี่ยมาเที่ยวเนาะแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างคันใหญ่แล้วก็หนักแล้วก็หวั่นว่าแพจะเป็นอย่างไรครับแต่พอจริงๆแล้วถึงจริงๆแล้วเนี่ยแพเขาขนาดใหญ่มาตรฐานและแข็งแรงมากนะครับประกอบกับทางขึ้นทางลงเนี่ยไม่เตี้ยไม่ชันเลยครับขึ้นได้แบบสบายๆเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราไปช่วงตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีบรรยากาศดีๆวิวสวยๆพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ขึ้นได้เลยนะครับถ้าเราไปช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนาะสำหรับค่าบริการแพครับก็อยู่ที่ 300 บาทต่อรถยนต์1คันนะครับจักรยานยนต์150 บาทแล้วก็ผู้โดยสาร 50 บาทต่อคนนะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อเราไปถึงแล้วเนี่ยที่อำเภอนาหมื่นเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงปากนายครับก็จะแวะทานอาหารได้เขาจะมีร้านอาหารนะครับที่จะจับปลามาจากเขื่อนสิริกิติ์นะครับจับที่กินกันสดๆเลยครับเป็นปลาสดๆอาหารอร่อยอร่อยถูกปากทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครแวะมานะครับอยากจะชิมอาหารก่อนที่จะขึ้นไปจังหวัดน่านเข้าไปจังหวัดน่านเนี่ยก็แวะกันได้เลยที่หมู่บ้านชาวประมงนี้นะครับอ๋อแล้วบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นอยากให้รีบมากันเลยครับเพราะเห็นว่าจะมีโครงการที่จะทำสะพานทดแทนนี้นะครับที่จะข้ามฝั่งจากอุตรดิตถ์ไปน่านเนี่ยคาดว่าจะสร้างปี 70 นะครับแล้วก็เปิดใช้ในปี 73 นะครับดังนั้นบริการแพขนานยนต์เนี่ยก็อาจจะให้บริการได้อีกไม่นานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเป็น unseen ที่แนะนำให้มา